จะรู้สึกอย่างไรถ้าคนที่เรารักมากที่สุดมายืนอยู่ข้างหน้าแล้วบอกกับเราว่า ทำใจดีๆนะ หมอบอกว่าฉันจะอยู่ได้อีก3 เดือน เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นแม้ในกระทั่งสมัยพุทธกาล เป็นการบอก ของพระพุทธองค์ต่อพระอานนท์ว่า จักปรินิพพาน ต่อจากนี้ไปอีก3 เดือน ตอนนั้นพระพุทธองค์ประทับอยู่ตามลำพังที่ป่าวาลเจดีย์ พญามารก็เข้าไปทูลขอให้พระพุทธองค์เนี่ยปรินิพพาน พระพุทธองค์ก็ตรัสตอบว่าถ้าพุทธบริษัทสี่มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกายังไม่มีความเฉียบแหลมในธรรมยังไม่มีความเป็นพระหูสูตรพระพุทธศาสนายังไม่ตั้งมั่น ยังไม่แพร่หลายยังไม่กว้างขวางเป็นต้นเนี่ย พระพุทธองค์ก็จะไม่ปรินิพพาน พญามารก็กล่าวต่อไปว่าสิ่งที่พระพุทธองค์กล่าวมาทั้งหมดนั้น พระพุทธองค์ทำได้ สมบูรณ์ทุกอย่างแล้วถึงเวลาแล้วที่พระพุทธองค์จะต้องปรินิพพาน หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ ตอบรับ กับ พญามาร หลังจากที่พระพุทธองค์ได้ กระทำนิมิตโอภาสคือแสดงเป็นในให้พระอานนท์ได้รู้ถึง16 ครั้ง แต่ตอนนั้นเนี่ยพระอานนท์มีความเศร้าโศก อันเกิดจากความที่ พระพุทธองค์เนี่ยมีอาพาธหนัก แล้วก็ ตัวเองก็มีความเครียดมีความกังวลมีความหนักใจ ก็นึกไม่ถึงไปว่าสิ่งที่พระพุทธองค์แสดงนั้นจะเป็นการ บอกเป็นในให้ อาราธนาพระองค์เนี่ย เสด็จอยู่ต่อจนถึง1 กัปหรือถึง100 ปี ตอนที่พระพุทธองค์ตอบรับพญามาร ทรงตรัสเป็นภาษาบาลีว่า อัปโปสะสุโกตวังปาปิมะโหหินะจิลัง ตถาคตัสสะปรินิพพานังภวิสติอิโตตินนังมาสานัง อัจจเยนะตถาคโต ปรินิพพายิสติ คำแปลก็คือดูก่อนมารผู้มีบาปท่านจงเป็นผู้ขนขวายน้อยเถิด ไม่นานนักตถาคตจักปรินิพพานแต่นี้ล่วงไป3 เดือน ตถาคตจักปรินิพพาน คำแปลก็คือ อัปโป สะ สุโก แปลว่า เป็นผู้มีความขวนขวายน้อย หรือในความหมายอย่างก็คืออย่ากังวลไปเลย ตะวังก็แปลว่าท่านปาปิมะ ก็ ดูก่อน คนบาปหรือว่าผู้บาป โอหิ จงเป็นณจีรังนี่แปลว่าไม่นานตถาคตัสสะ แปลว่าแห่งตถาคตปรินิพพานังก็คือ การปรินิพพานภวิสติก็คือจักมีหรือจักเป็น อิโต ตินนัง มาสานังอิโตคือตัด ต่อจากนี้ตินนังก็สามมาสานังก็เดือน ก็คือ3เดือนจากนี้ อัจจเยนะ ก็แปลว่าโดยอันล่วงไปแล้วตถาคโต ก็คือพระตถาคตปรินิพพายิสติ จักปรินิพพาน การบอกว่าตัวเองจะปรินิพพานของพระพุทธองค์เนี่ยไม่ได้บอกกับพระอานนท์โดยตรง คือไม่ได้เรียกพระอานนท์มาแล้วบอกว่าอานนท์อีก3เดือนเนี่ยเราจะปรินิพพานแล้ว เป็นเหตุการณ์ที่หลังจากพญามารเนี่ยได้ ขอให้พระพุทธองค์ปรินิพพานและพระพุทธองค์ตอบรับ ก็เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นมา ซึ่งในภาษาบาลีก็เรียกว่า มหาภูมิ จาโลหรือมหาภูมิจาระ พระอานนท์พอเห็นเหตุการณ์เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ก็มีความตกใจมีความ ขนลุกขนพองมีความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ก็เลยเข้าไปถามพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็ตรัสตอบถึงเหตุของแผ่นดินไหวใหญ่ อยู่8ประการด้วยกัน ก็คือ1ธาตุกำเริบเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งของธรรมชาติ 2อานุภาพของผู้มีฤทธิ์ 3พระโพธิสัตว์ลงสู่พระครรภ์ จากสวรรค์ชั้นดุสิต 4พระโพธิสัตว์ประสูติ 5พระโพธิสัตว์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า 6แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร 7ปลงอายุสังขาร แล้วก็ 8เสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธองค์ก็ทรงเล่าถึงเหตุการณ์ที่ พญามารเนี่ย มาหาพระองค์แล้วก็ ขอให้พระองค์เนี่ย ปรินิพพาน แล้วก็เมื่อพระพุทธองค์ตอบรับ เหตุการณ์ของ แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้น แล้วก็ทำให้พระอานนท์เนี่ย ตกใจ รู้สึกสะพรึงกลัวรู้สึกขนลุกขนพองแล้วก็ เข้ามาถามพระพุทธเจ้า หลังจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ พระอานนท์พอรู้เรื่องราวทั้งหมดก็ถูกความเศร้า ความหดหู่ใจ ความรู้สึกเสียใจเข้าครอบงำ น้ำตาก็ไหลพราก ทั้ง สองแก้ม แล้วก็ขอให้พระพุทธองค์เนี่ยอยู่ต่ออยากจะให้อยู่ต่อจนถึง กับพระอานนท์ก็ทูลต่อพระพุทธองค์ว่า ทิฏตุพันเตภควากัปปัง ทิฏตุสุขโตกัปปัง พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ อัฏฐายะหิตายะสุขายะเทวมนุสสานังโดยคำแปลก็คือข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงดำรงอยู่ตลอดกัป ขอพระสุคตจงดำรงอยู่ตลอดกัปเพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมากเพื่อความสุขเพื่ออนุเคราะห์ โลกเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ในความหมายของภาษาบาลีก็คือ ติฏฐตุ ขอพระองค์ทรงดำรงอยู่พันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภควา พระผู้มีพระภาคเจ้ากับปังกับ ติฏฐตุก็คือขอทรง ดำรงอยู่ สุคโตก็คือพระสุคต เป็นชื่อของพระพุทธเจ้าอีกชื่อหนึ่ง ก็เรียกได้ว่าพระสุคต กับปังก็กับ พหุชนะอิตายะก็คือเพื่อประโยชน์แห่งชนส่วนมาก พหุชนะสุขายะก็คือเพื่อสุขแห่งคนส่วนมากโลกานุกัมปายะ ก็คือเพื่ออนุเคราะห์แก่โลกอัฏฐายะเพื่อประโยชน์อิตายะก็ในความหมายว่าเพื่อประโยชน์สุขายะเพื่อความสุขเทวมนุษย์สานัง แก่เทวดาและมนุษย์ พระอานนท์ทูลขอให้พระพุทธองค์ ดำรงพระชนชีพต่อไปจนสิ้นกัป100 ปีหรือนานกว่านั้น3 ครั้ง แต่พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า ไม่ทันแล้ว มันสายไปแล้วที่จะมาบอกตอนนี้เพราะว่า ได้รับปากกับพญามารไปแล้วว่าจะปรินิพพาน ในเวลาอีก3 เดือนข้างหน้าเหตุการณ์นี้ก็ทำให้พระอานนท์เศร้าใจอยู่ตลอด3 เดือนจนกระทั่งพระพุทธองค์ปรินิพพาน หลังจากพุทธปรินิพพานก็ต้องอาศัยเวลาอีก3 เดือน กว่าพระอานนท์จะหมดทุกข์ด้วยการ บรรลุเป็นพระอรหันต์ ก่อนที่จะมีการ ทำปฐมสังคายนา ของพระพุทธศาสนา ที่ถ้ำสัตบรรณคูหา